สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ กระดาษรายงานใช้เองค่ะ ก็วิธีทำนะคะมีง่ายๆเลยค่ะก็ตอนนี้ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี ดินสอ ไม้บรรทัด กาวน้ำหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ กรรไกรค่ะ กระดาษ A4 เปล่าๆที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็กระดาษสมุดนะคะ จากเหลือใช้นะ แล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะ ไปเลย วิธีแรกเราก็จะเปิดสมุดมาหน้ากลางนะคะ เราก็จะ ฉีกสมุดดึงคู่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ฉีกสมุดออกมาแล้วนะคะ ฉีกกระดาษจากสมุดมาแล้วนะ หน้ากลางแบบนี้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้พับได้นะ แล้วก็ นำกระดาษ A4 นะคะ มาวางไว้ค่ะ จากนั้นเราก็นำกระดาษสมุดนะคะ มา วางให้มัน เท่ากับ แผ่น A4 ด้านล่างนะ แบบนี้เลย ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ ด้านนี้นะคะ ก็จะมีขอบกระดาษ A4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็จะเห็นรอยนะ เห็นรอย A4 ข้างหลัง เราก็จะ ใช้ ไม้บรรทัดมาทาบตามรอยนะคะ แล้วก็ใช้ ดินสอนะคะ ขีดตามมาเลยค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ให้ตัดตามรอยที่เรา ขีดไว้เลยค่ะ ตัดตามรอยเสร็จนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็มาดู ความสูงกันบ้างนะคะ แนวแบบแนวตั้งนะคะ ตามกระดาษ A4 จะเห็นได้ว่า กระดาษสมุดที่เราตัดมานี้ ความ กว้างก็จะเท่ากันแล้วนะคะ เหลือแต่ความยาวค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปวัดด้านนี้กันเลยนะคะ ส่วนที่เหลือของกระดาษ A4 ค่ะ เราก็จะนำกระดาษส่วนที่เราตัดออกนะคะ มา วางทาบไว้ ตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะ ให้ชิดกับเส้นนี้ที่สุดนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดตีเส้นแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ขีดเส้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าต้องใช้กี่ช่องนะคะ ถึงจะเต็มแผ่น A4 หนึ่งนะคะ เราก็ไปตัดส่วนถึงตรงนี้กันเลยค่ะ ตัดแบบนี้นะ